ฮะโอ้ยมาฮะหมัดซ้ายครับเดินเข้าไปโอ้โหดูครับผมนี่ฮะเหวี่ยงซ้ายแล้วเข่าครับผมนี่ฮะแลกหมัดกันจังหวะนี้เดินเข้ามาต่อยท้องครับผมแล้วขวาขึ้นบนครับต่อยล่างขึ้นบนนะครับผมนี่ฮะฝันศอกเข้าไปอีกทีนึงสวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับมวยไทยฮีโร่และเมนทีครับวันนี้ไอเมนทีนะเอาคลิปของบัวขาวบัญชาเมฆครับขึ้นแข่งขันชิงแชมป์ WBC กับอับดุลตูเล่นะครับผมนักชกฝรั่งเศสครับ นะละฮะอับดุลตูเล่ครับผมสูงยาวกว่านิดหน่อยนะฮะดูครับผมบัวขาวเดินลุกเข้าหาครับ เตะขามาฮะกติกามวยไทยนะครับผมเดินเข้าไปครับ นี่ฮะอับดุลตูเล่สูงใหญ่เลยนะฮะแล้วก็เป็นนักชกที่ต่อยเยอะนะครับผมนักมวยไทยที่ต่อยมาเยอะละเจอกับนักชกไทยมาหลายท่านแล้วเช่นกันนะครับ เดินเข้าไปถีบสกัดไว้ครับผมบัวขาวอับดุลตูเล่เดินลุกเข้าหาฮะเหวี่ยงหมัดซ้ายไปครับ ถีบสกัดไว้ก่อนฮะนี่ฮะเดินบุกเข้ามาเตะเจาะยางพับล่างมาทีนึงครับ บัวขาวต้องระมัดระวังเหมือนกันนะครับผมนี่ฮะ ดูว่าพลิกโอ้ยดูเหลี่ยมมวยของทางอับดุลตูเล่ครับไม่ธรรมดาเลยทีเดียวครับบัวขาวลุกขึ้นมาฮะไม่เป็นไร เดินลุกเข้าไปครับทิมมาฮะบัวขาวมองเฮ้ยโอ้ดูครับเหวี่ยงอัปเปอร์คัตมาแล้วก็เหวี่ยงซ้ายมาฮะ บัวขาวเดินลุกเข้าหาถีบสกัดไว้ก่อน มวยซ้ายนะครับผมตอนนี้นี่ฮะโอ้ยดูฮะกระแทกซ้ายครับผมอัปเปอร์คัตแล้วก็เตะตามมาฮะ เตะเจาะยางเหวี่ยงซ้ายมาอีกทีนึงครับผมเจาะยางพับในคืนบ้างครับ เดินเข้าไปเหวี่ยงซ้ายแล้วโอ้ยดูครับผมแข้งขวาขึ้นสูงเลยฮะกะก้านคอครับ เดินเข้าไปครับผมพยายามเอามือบังนะครับผมป้องกันคางเอาไว้ฮะ ยกที่หนึ่งโอ้ยดูครับอัปเปอร์คัตมาโดนศอกของทางบัวขาวขึ้นไปบ้างครับดุลยิ้มฮะเตะเจาะยางมา บัวขาวว่ายังไงครับนี่ฮะขวากับซ้ายครับผมดูครับเตะพยายามเตะขามาครับผมเจอเข่าขึ้นสูงไปทีนึง เป็นนักชกที่ดูแลร่างกายได้ดีมากนะครับผมบัวขาวครับเหวี่ยงซ้ายไปเมื่อกี้ต่อยท้องครับเอาฮะโดนไปเริ่มหยุดเหมือนกันครับเดินเข้ามาฮะ เดินลุกไล่เข้าหาแล้วครับทิ่มไปฮะ ดูฮะทางอับดุลก็ดูฟันศอกมาครับ เอาครับจะเข้ามาวงในครับกรรมการแยกออกมาก่อนครับ ต้องระวังให้ดีนะฮะนี่ฮะต่อยท้องไปทีนึงครับ แยบแยบมาเจอหมัดเหวี่ยงขวาไปทีนึงเตะเจาะยางมาครับ เดินลุกเข้าใส่ฮะ โอ้ยดูฮะเหวี่ยงซ้ายสวยนะครับผมโอ้ยจังหวะนี้หมัดขวาไปเดี๋ยวเจอเหวี่ยงซ้ายของทางบัวขาวครับ เดินลุกเข้าหาครับโอ้โหดูครับผมเดินหมัดอีกแล้วครับ จังหวะนี้ดึงมาโอ้โหแข้งซ้ายขึ้นไปครับผมเต็มหน้าจับขาไว้แต่ว่าหน้ามีอาการเลยครับผมมึนหรือเปล่าครับผมเจอจระเข้ฟาดหางเข้าเต็มหัวครับกระโดดฤาษีบทยาเข้าไปแล้วจับกระโดดเข่าเข้าไปทีฟันศอกตามเข้าไปกรรมการว่ายังไงฮะกรรมการแยกออกมาก่อนครับโอ้ไม่นับด้วยนะครับโอ้เมื่อกี้โดนเข้าไปครับโดนแข้งซ้ายไปอีกทีนึงครับผมยังยิ้มได้อยู่หมัดเหวี่ยงไปครับ แล้วเตะสูงขึ้นมาโอ้โห เดินลุกเข้าหานี่ฮะโอ้ยหมา พยายามตีเข่าครับ โอ้โหจังหวะเมื่อกี้ดูครับผมโอ้โหศอกสวนขึ้นมาครับผมใช้ได้นะครับผมอับดุลตูเล่เดี๋ยวดูภาพช้ากันนิดนึงฮะนี่ฮะจังหวะนี้ครับผมแข้งซ้ายขึ้นมาโอ้โหโดนเข้าไปตรงบริเวณทัดมันลานะครับผมแล้วก็ตรงบริเวณเนี่ยฮะด้านบนนะครับผมโอ้แล้วก็เจอลูกนี้ต่อครับผมหมุนตัวมาจระเข้ฟาดหางครับโอ้โหโดนเข้าไปอีกทีนึงแล้วตามด้วยฤาษีบทยาครับจากนั้นจับแล้วกระโดดเข่าขึ้นหน้าเลยทีเดียวครับโอ้นี่ถ้าเป็นแอดมินนี่น่าจะต้องขอนับก่อนนะครับผมแต่ว่าอันนี้แยกออกมาเฉยๆครับโอ้แต่ว่าเหมือนโดนนิดนึงฮะดูอยู่ตอนต่อยกที่2เลยครับโอ้อับดุลตูเล่ครับ เอาละฮะบัวขาวเริ่มเดินลุกเข้าใส่ครับ ทิมหมัดไปเจอทิมคืนมาครับดูครับผม 1-2 แล้วเตะเจาะยางแข้งซ้ายสูงขึ้นไปอีกทีนึง หมัดเหวี่ยงซ้ายมาครับ หมัดซ้ายของทางพี่บัวนี่ก็รุนแรงมากนะครับน็อกมาหลายคนแล้วครับผมเอ้าฮะโอ้ยดูครับผมแลกหมัดกันจังหวะนี้อัปเปอร์คัตมายังไม่โดนฮะเดี๋ยวลุกเข้ามาเตะเจาะยางไปทีนึงเจอดูครับผมจับขามาแล้วฟันศอกเข้าไปดอกนี้ฮะโอ้ล่วงลงไปกรรมการไม่นับอีกแล้วโอ้ทำไมกรรมการไม่นับครับเนี่ยโอ้แปลกใจนะครับผมเดินเข้าหาครับ มาฮะนี่แข่งที่เชียงรายนะครับกรรมการแยกก่อนฮะโอ้โหสับมือชกกันต่อครับ นี่ฮะพยายามจะใช้หมัดเข้ามานะครับผมแต่ว่าทางบัวขาวครับผมถีบไปแล้วอู้ยดูครับจระเข้ฟาดหางฮะหมัดเหวี่ยงซ้ายไปแล้วต่อยท้องครับโอ้โหพี่บัวครับ จังหวะนี้เดินเข้าใส่ครับถีบท้องไปอีกทีฮะ ลุกเข้าหาอับดุลตูเล่พยายามที่จะใช้หมัดนะครับผมอัปเปอร์คัตเข้าใส่ครับแต่ว่านี่ฮะเจอหมัดเหวี่ยงซ้ายเข้าไป เข้ามาระยะประชิดแบบนี้ครับเจาะยางไปอีกทีนึงครับอับดุลตูเล่นี่ฮะโอ้โหขวามาเจอขวาคืนขวาไปอีกทีนึง เดินลุกเข้ามาแล้วพับในไปครับ เอาครับอับดุลตูเล่บอกไม่เป็นไรฮะนี่ฮะมาได้ครับแต่ว่าจังหวะนี้ลุกเข้ามาครับกอดมาแทงเข่าแทงเข่าโอ้ยเจอแทงเข่าขึ้นเหมือนกันแล้วหมัดขวาไปกระโดดเข่าไปแล้วฟันศอกเข้าไปอีกทีนึงกรรมการว่าไงครับโอเคครับผมคราวนี้ต้องนับแล้วฮะโอ้เห็นชัดๆเลยนะครับผม เอาลุกขึ้นมาครับนี่ฮะสู้ต่อได้ครับผมขอสู้ต่อครับอับดุลตูเล่เจอหมัดเหวี่ยงขวาเข้าไปครับนี่ฮะ ดูครับแทงเข่าสวนขึ้นมา โอ้โหนี่ฟันศอกมาแล้วฮะโอ้โหศอกมาครับทัดมาลาขึ้นมาเดินเข้าไปหมัดเหวี่ยงขวาครับ มองว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรฮะนี่ฮะโอ้ยมาฮะหมัดซ้ายครับเดินเข้าไปโอ้โหดูครับผมนี่ฮะเหวี่ยงซ้ายแล้วเข่าครับผมนี่ฮะแลกหมัดกันจังหวะนี้เดินเข้ามาต่อยท้องครับผมแล้วขวาขึ้นบนครับต่อยล่างขึ้นบนนะครับผมนี่ฮะฟันศอกเข้าไปอีกทีนึงว่ายังไงครับผมกรรมการ อ้าวนี่ฮะโอ้เมื่อกี้ว่าจะให้ลุกขึ้นมาถ้าลุกขึ้นมาก็คงจะไม่นับนะครับผมแต่ว่าคราวนี้ฮะมาเห็นว่ามีอาการนะครับผมก็นับ8ครับมาหาสู้ต่อได้สู้ต่อได้ครับผม มาฮะจังหวะนี้อุ้ยฟันศอกสั้นไปฮะเจอทัดมาลาสวนขึ้นมาเหมือนกัน เดินลุกเข้าไปโอ้ยจัดโอ้โหนี่ฮะจะศอกกลับครับผมเจอหมัดเหวี่ยงดักไว้ก่อนฮะ โอ้โหนี่ฮะเหวี่ยงซ้ายไปอีกทีนึงถีบหน้าไปครับผมบาทัดพัฒน์ต่อยแล้วโอ้โหดูครับบี้เขาครับโอ้โหนี่ฮะแทงเข่าครับถ้าเกิดว่าน็อกอีกทีนึงโอ้ดูครับผมศอกไปแล้วศอกอีกทีโอ้โหดูฮะหมัดมาเป็นชุดครับฟันศอกหัวกลับมาโอ้ยนี่ฮะเอาครับ ดูเดือดเลือดพล่านเลยครับผมจังหวะนี้ฮะหมัดเหวี่ยงมาครับโอ้พี่บัวนี่ฮะเดินลุกเข้าใส่ครับ บัวขาวบัญชาเมฆครับผมเตะขาไปหมดยกที่2ครับโอ้ยดูเดือดเลือดพล่านจริงๆครับเดี๋ยวดูภาพช้ากันนิดนึงฮะโอ้สำหรับยกที่2นี่ฮะโอ้ดูครับศอกดอกนี้ถ้าเป็นแอดมินต้องนับแล้วนะครับผมแต่ว่านี่ฮะกรรมการไม่ว่าอะไรครับผมไม่เป็นไรฮะคืออาจจะเขียนว่าลุกขึ้นมาได้เร็วนะครับนี่ฮะดูฮะโอ้ยดูครับโดนศอกไปเต็มๆล่วงลงไปครับนี่ฮะกรรมการยังให้โอกาสนะครับผมไม่นับนะครับแล้วก็จังหวะนี้ครับกระโดดไปแล้วฟันศอกเข้าเต็มๆครับโอ้โหนี่ครับผมนับครั้งแรกในยกนี้ฮะแล้วก็มานับอีกครั้งหนึ่งนะครับผมเท่ากับว่าโดนไป2นับนะครับในยกที่2ครับมาดูยกที่3ครับเตะเจาะยางมาฮะเดินลุกเข้าขามครับผม พี่บัวครับนี่ฮะดูครับเตะมา หมัดเหวี่ยงซ้ายไป เจอมาครับเดินเข้าหาโอ้ยดูครับผมเอาแล้วครับผมพยายามจะใช้ศอกครับจับมาแทงเข่าแทงเข่าพลิกเหลี่ยมมาครับพี่บัวขาวโอ้โหดูครับผมฟันศอกไปอีกทีนึง นี่ฮะจับมาแล้วแทงเข่าคืนบ้างถีบไปครับผมขึ้นยอดหน้าไปครับโอ้ดูครับดักด้วยเหวี่ยงซ้ายหมัดขวาไปอีกทีนึงเดินเข้ามาอัปเปอร์คัตครับ นี่ฮะฟันศอกมาโดนแทงเข่าแล้วอุ้ยดูครับผมศอกขวาเข้าไปครับกรรมการว่าไงฮะ3 4ครับผม5 6ครับ7 8ครับผมโอ้ยนี่ฮะโอ้ยุติการชกไปซะก่อนนะฮะโอ้สุดยอดครับผมโอ้คงดูอาการแล้วว่าน่าจะตาลอยครับดูฮะเนี่ยแทงเข่าแล้วฟันศอกเข้าไปเต็มๆครับโอ้กรรมการก็พยายามนับให้แล้วนะครับผมแต่ว่าน่าจะเห็นแล้วว่าโอ้โหโดนมาก็เยอะแล้วนะครับผมอาการสะสมมาฮะลุกขึ้นมาไม่น่าจะทันครับดูฮะพยายามจะศอกมาแล้วแต่ว่าเจอเข่าแล้วโอ้ฟันศอกตามเข้าไปอีกทีหนึ่งฮะก็ถือว่าเป็นอีกแมตช์หนึ่งเลยนะครับผมที่สุดยอดมากครับสำหรับ ครูบัวขาวนะครับผมปัจจุบันนี้ก็เปิดค่ายอยู่ที่เชียงใหม่นะครับผมสามารถที่จะเดินทางไปหาท่านได้นะครับแล้วก็มีกำลังจะตั้งเป็นวิทยาลัยนะครับผมเป็น มวยไทยขึ้นมาด้วยเช่นกันนะครับไว้เดี๋ยวเจอกันในวันพรุ่งนี้นะครับผมยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมวยไทยฮีโร่ให้ด้วยนะครับผมไว้เดี๋ยวเจอกันครับสวัสดีครับ